เอ้าพี่น้อง เอ้าเป็นหยังล่ะมันรถลงบ่ โอ้ยรถลงอีหลีพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ซอยแน่
โอ้ยผู้ใหญ่ไปจังไดเจ็บหลายอยู่บ่ เอาก็เด้อให้ค่อยไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก็เด้อ
อันซอยแน่
พี่น้องเพิ่นถามว่าอันอยู่ไสลงอยู่ไสว่าซั่น อยู่หนองจันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออ
โอ้ยแล้วเจ็บหลายอยู่พี่น้องจักสิร้อยบ่รอดนี่
โอ้ย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทักทายอัน เอฟ ซี ได้จ้ะ ยิ้มเด้ยิ้มเด้
โอ้ย ซอยแน่ห่วย
เออค่อยสิซอยอยู่พ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่อยถ่ายรูปก่อน
โอ้ย หาเกตมึงเอ้ย มึงก็ข้าจะถ่ายรูปอยู่หันละ โอ้ย แต่แม่กูสร้างมึงหลายเด้
พ่อใหญ่อันนี้แหม
กูที่ตายอยู่มึงกับบ่มึงกูเนาะมึงก็ข้าจะถ่ายรูปข้าจะโพสต์อยู่หันละ
ไอ้ไอ้ให้น้องขออยู่เฮือนน้ำไอ้เด้อเด้อ เฮือนค่อยมันน้ำท่วม ท่วมคักท่วมเนี้ยท่วมให้หลังคาผุนไหมไอ้ค่อยบ่มีมังอยู่นะค่อยก็ขึ้นไปอยู่ทางหลังคาพุ่นแล้ว ปานนี้ขึ้นไปหันไปพ่อเสืออยู่ทางหลังคาแหมมันหนีน้ำมาแหมไอ้มันก็จะกินค่อยแล้วก็กระย่านแล้วบานนี้บานนี้ค่อยกระโดดลงน้ำมาแล้วโชคดีที่มันมีขอนไม้ลอยมา ขอนไม้ก็ลายลายบ้างไปบ้างมามันบ่แม่นขอนไม้ซะแล้วมันเป็นอีแค่
เอามันบอกกินหัวมึงบอกอีแค่หัน
มันก็มากินค่อยแล้วแนวค่อยฝันนะ
อีปอบนี่มันบ้าเด้สู เฮ้ย พลิกมาพลิกมา พลิกมาห่วย
อีพ่อ เจ้าสิกินข้าวบ่
กินข้าวหาบยังไงเดือดดื่นเที่ยงคืนป่านนี้
เจ้าคือว่าพริกมาสั่น ถ้าเจ้ากินข้าวเอิ้นข่อยเด้อ
โอ้ยน้อง บ่ได้กินข้าว บ้ามันกินข้าวกลางดึกกลางดื่นนี่นอนนี่นอนมึงหัน
เจ้าเสียวบักพริกมากินกับหยัง
โอ้ย
เจ้ากินข้าวบ่เอิ้นข่อยเจ้าระวังโลด
โอ้ย หามึงเอ้ยเนาะ เมื่อเลยกู ว่ายรู้จะพากันนอนหรอบ่เดี๋ยวนี้
จ้าอีหยังกันแล้วเมื่อไหร่แม่พ่อ
สูคือจะพากันนอนแต่เว้นแท้
เอาแล้วกันยังพากันมาปลามาดงอยู่ โพดแล้ว
ว่าย โอ้ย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  หามึงเอ้ย ก็โพดเถอะวะ
เอาอีพ่อจะโยนมาให้หยังตัวนี้
ว่ายโยนทิมแล้วมันห่างเนาะ
มันห่างจังไดมันคือดีๆอยู่
ไม่ดีให้แล้วสูอ่ะ กูนี่แล้วมันจะตายอ่ะ เมื่อใดเมื่อใดก็ยากตายแต่น้ำโตเนาะ เขาแม่มันเทมนี่
มันไกลไปไหนจังสิฮอดในเมืองนี่
ไกลอยู่หันแล้วครับ ยี่สิบกิโลพุ่น
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัด
ว่าย เป็นจังได้คือนอนแท้เดี๋ยวเนี่ย อันกายไปกายมาบัดได้ก็เห็นแต่นอนละงองละงองอยู่ อันบ่ได้รับได้นอนทำบ่ยามมาคืนห่าน
โอ้ยนอนอยู่พ่อใหญ่เอ้ยโอ้ยนอนบ่อิ่ม
ว่าย มันก็บ่อิ่มคือกินข้าวแล้วนอนเนาะ
ตื่นขึ้นมาข้อยก็ยังง่วงอยู่
เออ
อันกินกาแฟก็สามซองสี่ซองก็ยังคือเก่า
<laughs> โอ้ย มันบ่แม่นแนวแก้ง่วงดอกกาแฟหั่น เออแห้งกินแห้งง่วงตัว
จักสิหาหยังมากินแก้ง่วงข่อยแหม่
เอ้าแนวแก้ง่วงกับน้ำฮ้อนนั่นเด้
โอ้ น้ำร้อนมันแก้ง่วงได้ติพ่อใหญ่
ก็แม่นนั่นแล้ว
เอ้าข่อยบ่ฮู้เด้ว่าน้ำร้อนมันแก้ง่วงได้แหม
เออ บ่ได้ซื้อพ่อบาทตัว
โอ้ กินแล้วแก้ง่วงเลยบ่ติ
โอ้ยบ่ได้เอามาให้กิน
เอาเอามาหยังซั่น
สาดใส่โลดละเนาะ
เว้ย โว้ย มันว่าแต่แก่ง่วงแล้วมันจะเดินตายไปตัวหัน
เออแม่นนั่นแล้ว
จ้างอาบอกว่าเจ้าก็ได้ นอนตัว อันบ่พื้นผู้บ่าวเนาะคุ้มข่อยมีแต่พอห้าง กองเอ้เล่อยู่ขนาบได้ก็ว่ามันสิบเป็นเศร้าพุ่นละมีแต่ของห้าง
ผู้ข่อยก็คือกัน
เอ้า
ห้างตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านมาหอดข่อยพี่ล่ะคักหลาย
ป้าดก็สั่นกะตู้ใส่กันโลดเป็นหยังสนะของห้างกับของหมายเห็นไหม เอานั่นเลยพ่อตะเว้าก็มาละหั่นน่ะ
บ้าอุ้ย
โอ้ยผู้บ่าวสิพากันไปไสน้ออยู่ล่ออยู่หลวงไปหาน่ะ
โอ้ยสิพากันไปแก้ไม้
แก้ไม้ แล้วบ่พากันหาลูกเอาเมียจักเทื่ออะไรได้เฮ็ดเองเนาะสมน้ำหน้า
โอ้ยตาคือเป็นกูยิ่งเลยเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ยภาพนี้ต้องขยาย
โอ้ น้ำถามเอานี่บ่ติ
เออ หาถามนี่อ้อมบ้านเอาโลด
นี่เราก็สร้างสร้าง เป็นนี่คนเราบ่อยากจ่ายนี่
เออ
ไอ้แน่เดี๋ยวนี้เป็นนี่เจ้า
เอาน้ำพ่อใหญ่ทุยหันเด้สองหมื่นหัน น้ำแม่ยายสีกับหมื่นหนึ่ง
เออ
อยู่น้ำพ่อใหญ่ปีกับหมื่นหนึ่งก็อยู่น้ำมึงอีกหันเด้หาพันหัน
ข่อยก็มีบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ก็มีนะตัว จะบอกได้ว่าจำบ่ได้หัน
เออทำได้อยู่
จำได้จำได้ย้ำได้สีใจล่ะทีเนี่ย
เอาวังต้นเดือนเขาก็ยังขึ้นแล้วเด้
โอ้ย ร้อยเดียวหัน อ่ามึงเอ้ย ย้ำยืมละยืมเป็นก้อน ย้ำใส่ละใส่ชละร้อยสองร้อย
มาแตาสายเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่
โอ้ยมันจะตลาดเออสร้างมาสมรถ
รถห้างสันบ่
เออ ตาจะได้กับบ่ติดเว้ย
โอ้ สตาร์ทบ่ติดเจ้าคือโบไปซ่อมตลาด น้ำสร้างเห็นไหม
อ้าวมึงเป็นบ้าติ มันสตาร์ทบ่ติดมึงเจียวไปซ่อมจังได มันที่จูงไปคือมอเตอร์ไซค์นี่บ่ เลยได้เข้าไปเอิ้นสร้างภาพอยู่ในตลาดพุ่น
โอ้ เป็นบ้าจี รถห้างแกนี่ไปเดินสร้างภาพเดี๋ยวนี้ เอา สร้างภาพเขาก็ไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคนด้วย
มึงก็ได้ อันสร้างภาพเนี่ยบ่แม่นสร้างถ่ายรูปได้เดี๋ยวนี้ สร้างความรถนี่ล่ะ ซื้อสร้างเสร็จได้เดี๋ยวนี้
สร้างซื้อภาพ
เออ
ว่ามันสร้างถ่ายรูปสนุก
ห่วยพากันไปทางไหนเบิด คือไปเห็นคนจะคนเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยมีคนมา
ผู้ใดล่ะ
ว้าว เท้าเท้า
ว้าย ว้าย ลูกผู้ใดเดี๋ยวนี้มันคือว่าเป็นแท้
เอ้ากะลูกอีอ้อยหั่นดิ
ห่วยมันก็คืออีอ้อยตัวละเนาะ โอ้อีหลาลูกไม่อ้อยบ่ลูก
อือหือ
โอ้สิไงมาเข้าโรงเรียนพี่
อือหือ
เอา มันคือบอกอือหืออือหือจังซี่หล่ะอีเตี้ย มันมีแนวค่าข้อมันบอก
เอาเด็กน้อยสมัยใหม่เขาก็ว่าจังซี่แหละพ่อใหญ่
โอ้ยจากสมัยใหม่แนวใดดอกเว้ย ถามหยังละอือหืออือหืออยู่ ว่ามันก้างค่าข้อโลด พูดแล้วเด็กน้อยชูมือนี่
เจ้ามาหาไอ้ทิดจัดบอกพ่อใหญ่
อือหือ
โอ้ยฝนก็แม่นตกได้ตกดี ไอ้ไอ้ขอลบฝนดิเด้อ ฝนตกแห้งแห้ง อันเฮือนเจ้านี่เฮ็ดจากบ้านนี่ไอ้ เมียเจ้าสิบ่เว้าให้บ่ไอ้มาเห็นค่อยอยู่กับเจ้าสองคนหา อุ๊ย ลืมไปอีแม่ว่าบ่ให้เว้ากับคนแปลกหน้า แต่ว่าเราบ่แม่นคนแปลกหน้า เราเป็นคนหน้าเป๊ะ
อีห่านี่เป็นบ้าเด้นี่
ว้าย ขึ้นไปหยังเดี๋ยวนี้ ว้าย โอ้ยอย่ายกสูงหลายขาหัน เป็นบ้าเจ้าไดจังนุ่งผ้าขาวม้าขึ้นต้นไม้เดี๋ยวนี้
ว้าย นุ่งมันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยล่ะให้ไปทั่วที่เนี่ย
โอ้ย หาบอกหาซ่อมมึงก็ได้
ก็มาหาใส่กางเกงเดี๋ยวนี้ ว้ายพูดอ่ะโอ้ย
จับได้อันไหนกันนุ่งอันนั้นแล้ว
โอ้ยนายดิ
ผู้ใดจะมาเห็นอยู่นี่
โอ้ยผู้แสบผู้สาวไก่ไปไก่มาเขาเห็นเก่งในเจ้าท่อนแล้ว
ไม่สิเห็นยังได้กูไม่ได้นุ่งกางเกงใน
ว้า
เป็นบ้าบ่มึง
บ่ได้นุ่งเกงใน
เออ
โอ้ยยังนักหนาหิเนี่ย เป่าลงมาลงมาลงมา โอ้ย หายไปทั่วไป
อุ้ยอันแอปห้านี่ก็จะแม่นเฮ็ดยากเฮ็ดซ่า แล้วก็ให้เฮา โหลดนั่นโหลดนี่
มาถามข่อยแห้งแล้วเฮ็ดบ่เป็นแนวนี่หั่น
อุ้ยจักไปเฮ็ดหามจังไดดอก เข้าบ่ได้จักเทื่อ
เฮ้ยดูนี่
เอาเบิ่งให้ข่อยเนี่ยเป็นหยังเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
โอ้ยแอปนี่โอ้ก็เคยเล่นอยู่
ที่
กดเข้าไปนั่นกดเข้าไป
เออนี่
เออ เออ เน็กต่อไปเขาเรียกว่าต่อไปกดไป
ปุ่มนี่บ่
เออ
เออ
นั่นละก็จะบอก เออ คนนี้แล้วมันบ่
เออ
มันยืนยันป่ะนี่
โอ้ยเจ้ามาหยังข่อยเฮ็ดหยังในโจงอยู่นี่
เอา ก็เราบอกให้ยืนยันเนาะ
ไอ้บอกให้เจ้ายืนยันอยู่ในแอปเห็นไหม
ยืนยันอยู่นี่
เออ
ขอโทษเด้อ
นี่เรา
โอ้ย
ว่าบ่เป็นแต่เสื้อก็เป็นแต่เสื้อ คอยไปดูดวงนั่น ห้ามองหกมอง หมอดูเพิ่นเว้าคือกันเบิด
เออ
เพิ่นว่าข่อยนี่บ่เป็นคนธรรมดาเด้พ่อใหญ่ ข่อยเป็นคนรวยแต่อยู่ในร่างคนจน เดี๋ยวนี้ข่อยแปลงร่างอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมาสร้างบ้าใจนี่เนี่ย
มือใดข่อยได้ขึ้นร่างพ่อใหญ่เอ้ยขอโทษที่โลดมนุษย์ เจ้าเสี่ยวเท่าใดเงินทอง
โอ้ยเนาะ มึงมีเงินแล้วมึงอย่าลืมมาใส่นี่กูเด้อ เอาคอมเมนต์ตัว
เออข่อยจะขึ้นดอกเจ้าเสี่ยวเท่าใดเดี๋ยวนี้ มันหลายแต่เงินแต่ข่อยได้ขึ้นร่าง มึงสิขึ้นร่างตอนไหนล่ะ ท่านหูแล้ว พูดหาหมอดู
อ่านนี่จา วาสนาไม่มี
โอ้ยังร้องเพลงมวนอยู่คือเก่าตัวนี้
มีรักทั้งที มีแต่ความปวดร้าว
ว้า โอ้ยจะมันปวดคักปวดแน่เนาะปวดเล่าเนาะ
เฮ้ย ยังผู้ใดวะ เอ้ยอย่ามาเด้อพี่หลอกยังมือเว้นฮะ แต่พี่หลอกยังมือเว้นนี่ยังได้เตะผีอยู่
สิไปไสล่ะเชียว
ว้า
สิไปไสก็หมอ
ว้า โอ้ยบ่แม่นหมอ ไผล่ะนี่
ตั้งแต่ศาสตร์ปางก่อนเนี่ยเขาเป็นเซี่ยวกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเกิดเป็นเทวดาอยู่ทั้งสวรรค์พุ่นน่ะ
เป็นผู้จังซี่บ่เทวดาหั่น
คืองามโพดพอบักม่วบักแตงแท้ ค่อยเห็นแล้วบาดนี้มั่งไทยบัดนี้หันพ่อใหญ่ ให้ค่อยขอไทยใช่ดิเด้อบาดนี้พ่อใหญ่งามแท้งามวะวิวหัน
ว่ามึงสิทายได้ไสเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็ไทยใส่ให้ใส่หน้าใส่หัวใส่ส่วนเจ้าหันแล้ว
ว่ามึงเป็นบ้าจี อย่ามาทายใส่หัวใส่สวนกูจังไหนเดี๋ยวนี้ พอทายมันก็ไปทายห้องน้ำจี
โอ้ยบ่แม่นปวดถ่ายแนวนั้น
ทายแนวไหนสาร
ใครสิมาถ่ายหัวถ่ายละครนี่แหม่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  เจ้าเบิ่งจักเทื่ออยู่บ่พ่อใหญ่
โอ้ยเมืองโพด เฮ็ดคือผีบ้านนี่ซ่องเพิ่นก็ได้
โอ้ยเจ้าก็ได้พ่อใหญ่
คลิปวิดีโอมึงหัน ถ่ายคือขี้นี่
อาสำหรับพี่น้องที่มาร่วมงานในมือนี้ ก็ขอให้อยู่ในความสงบครับ เอออย่าทะเลาะเบาะแวงอย่าฆ่ากันอย่าตีกัน ถ้าผู้ใดคิดสิตีกันออกไปตีกันอยู่ทงหน้าผู้เด้อครับเด้อ มันจะมาสร้างความเดือดร้อนในพี่น้องที่มาฟังร้องฟังลำ
เออแมนครับ
อุ้ยมันก็เป็นโพดได้วัยรุ่นก็ได้ ถ้ามันไปพ้อกันนับตลาดตะลี่มันก็บ่ตีกัน มันจ่อจงสิมาตีกันอยู่ในงานเนี่ย สำคัญขนาดเลย อะถึงที่เครียดที่ขมให้กันจังไดมื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อ อะได้ยินบ่ล่ะพวกวัยรุ่นหั่น โดยเฉพาะวัยรุ่นพวกหัวร้อนน่ะ ไอ้ป้าเมื่อกินยาด่วนเลย
ว้าย อ้าวคือว่าจังซั่นล่ะฮิเนี่ย
เอาก็ต้องเมื่อกินยาตัวมันเป็นไข้เนาะ
ห่วย เอาเจ้าคือรู้เดี๋ยวนี้ว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวนี้
เอามันหัวร้อนมันก็จะเป็นไข้ตัว
ว้าย
ห่วยไปจังไหนมาจังไหนเนาะท่านสสเอ้ย เออเห็นมาวนวนเวียนเวียนอยู่โคกโพนี่หลายมือแล้ว อันสิมาเอาเลขท่านบอก
โอ้ยบ่ได้มาเอาเลขครับท่านประธานครับ <laughs> อ่ะผมมาสำรวจโพครับ
อันสำรวจโพแนวใดเนาะเฮียเนี่ย
เอามันใกล้เลือกตั้งแล้วท่านประธานบ่ฮู้บ่ครับ
โอ้
แต่ละพรรคเดี๋ยวนี้เขาเจ้าแข่งขันกันแล้วหาเสียง
เออ
แข่งขันกันด้านนโยบาย โอ้จักไผเป็นไผเดี๋ยวนี้ครับ
เออแม่นน่ะแล้ว
อันผมก็เลยอยากรู้ว่าพรรคไหนมีคะแนนนำสนอกเออก็เลยลงมาสำรวจโพลนี่แหละครับท่านประธานครับ
โอ้สำรวจโพลนี่บอก
ครับ
โอ้ย ไอ้สำรวจแล้วเป็นจังไดล่ะ
อันหูผมบ่ทันชัดเจนอยู่ครับ จังหวัดลงมาสำรวจไหมเนี่ยล่ะเมื่อเนี่ย
โอ้ยเนาะ มันจะแล้วงานบ่นอสำรวจโพฮะ กระติกนี่ก็เขาบ้านเสียวไปเผาไฟหลายเทื่อแล้วล่ะ เออ จ้ามันมันตีได้ตีดี เออตีอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่ เออจะมันเป็นตานาย
เอาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ โอ้ยบ้ามันเสือบังไฟเว้ย
โอ้ยกูไม่เก็บกระติกว่าจะไปเผาไฟว่าฉันดอก
คือบ้านเราเศร้าไปบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
เออมันก็เศร้าเหล่าลาเป็นบ้ากระได
มันเป็นน้ำหยังเหรอ
เออมันก็เป็นย้อนยาเสพติดนั่นแล้ว เสือเนี่ยบ่เคยมีจะโค่นเนาะเป็นบ้า คือสิบ่เป็นอีกแล้วลาบ้านนี่เออคือแล้ว
กาตาอาริกาจี
โอ้ย น่ากลัวเก้าบ้านนี่
เออ ประตูห้องน้ำคือบ่มีจักห้องหัน
เว้ยกับผมนี่ละถอดออกหั่น
เอา เอาไปถอดมาให้อย่างให้เนี่ย
เว้ยถอดออกซื่อๆนี่แหละสร้างพวกวัยรุ่น
เอา ห้องน้ำบ่มีประตูแจใส่จังได
เฮ้ยบ่มีก็มาใส่มาแล้ว
จะมาสิบอกง่ายแต่ที่เนี่ย
อันเท่าที่สังเกตเบิ่งเนี่ยก็มีแต่คนมีความรู้มาเขียนก็ได้ เออบางคนมันก็เขียนไว้ว่าเพิ่นจบวิศวะโอ้ยผมว่าบ่แม่นดอก คันพวกจบวิศวะมันต้องไปหาทำการทำงานแล้ว อันที่มาเขียนน้ำป้ายเขียนน้ำประตูห้องน้ำนี่ อันผมว่าบ่แม่นวิศวะดอก มันวิศวะ
ไม่ วิศวะกับมีบ่ดอก
เออก็มีแล้ว เออบ่ถึงเป้าหมายจักเทื่อ เออใกล้จะฮอดเป้าหมายแล้วไปแวะหันแวะนี่ก่อน
มานี่เขาเจ้าแห่งข้าวว่าฝนที่ตกไปข้างข้าวอยู่
โอ้ ฝนสิตกเป็นครั้งคราวบ่พ่อใหญ่
เออ จะมาขอย่านอยู่เนี่ย
เอ้า ย้านหยังพ่อใหญ่
โอ้ยขอย่านข้างข้าวมากินกล้วยคอยให้ละเนาะ
เว้ย โอ้ย มันบ่แม่นค้างคาวจังซั้น
เอา แต่ที่ว่าแม่ข้างข้าวอีเกียนี่ใช่บ่
เว้ย เขาว่ามันสิตกเป็นบางครั้งบางคราวมันบ่แม่นว่ามันสิตกตลอด
โอ้ตกเป็นบางเถอะ
แม่นตกตกหยุดหยุดหั่นนะ
โอ้ โอ้ไม่ได้หมายถึงว่าอีเกียดอกว่าตี
เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยกับว่าซาแนเวอร์ ไปแห่งย่านมากินกล้วยเขาอยู่
โอ้ โอ้ย
โอ้ยนายคนเดียวนี่นะ บอกเงินออกมาให้ก็น่านออกมาน่านออกมา อันถามเป็นชั่วโมงแล้ว อันโทรไปเป็นร้อยสายมันก็บ่รับ
เออฮัลโหล
เอามึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โอ้ยเขาก็อยู่บ้านพี่แล้ว
ไม่กูบอกว่าเงินออกมาให้มันก็น่านออกมาแท้
โอ้ยข่อยไปแล้วไปหาเจ้าอยู่หน้าแม่โคหั่นแต่ว่าหาเจ้าบ่เห็น ข่อยก็เลยกลับมาบ้านนี่
อ้ากูกำลังถามมึงอยู่นี่ตัวหน้าแม่โคนี่
ข่อยไปหาเจ้าคือบ่เห็นสั่น
บ่เห็นมันคือบ่โทรหากู
โอ้ยข่อยลืมโทรศัพท์
นั่น
ก็นึกว่ามันไปเสียเจ้าโลดซั่นเด้อเดี๋ยวนี้
มึงไปหากูอยู่หน้าแม่โคไหนเดี๋ยวนี้
ก็มีแม่โคเดียวนึงตัวบึงกาฬหั่น
โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ย มึงแลไปไกลตีแม่โคบึงกาฬพุ่น
เอา แม่โคใส่สั่น
กูหมายถึงอยู่หน้ารถแม่โค แม่โคจงอยู่หน้ากูนี่แม่
ว่า แม่โคอยู่หน้า
เออ
โอ้ย อยู่หน้ารถแม่โคก็บ่ว่า
โอ้ยก็จังแม่มันหกมันเหียเด
อันนั้นก็คือแม่สอง ซึ่งมันมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวัน
้ กะปัดกวาดจังไดก็บ่สะอาดเหียเนี่ย
และก็มีความสำคัญต่อการศึกษา อยากให้น้องๆนี่สนใจท่องแม่สูตรคูณอาก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาในเด้อครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับ
มันมันบ่เว้าบ่ได้บ่คำเนี่ยหั่น โอ้ย จะแม่นกูสร้างเด้ มันเปิดพ่อย่ามใดก็เว้าคือเก่านี่ล่ะ
เอาลูกๆหลานๆตั้งใจฟังเด้อ อันสูตรคูณแม่สองก็มีอยู่ว่า ซองหนึ่งเป็นซอง ซองซองสี่
เออ
ซองห้ากบ
เอา
ซองห้าเขียด ซองได้แต่ซองซองแล้วบ่มี
ว้า โอ้ยสูตรคูณหามาแนวใดเนาะฮีเนี่ย มีหอดซองหากบหาเขียด
เอาอ้าย พาได้ตื่นบ่ สวยเลยเด้ สินอนกินบ้านกินเมืองบ่ เปิดฟังเพลงฟังลำก่อนนะ นี่สตอริโอไล่เสียงอุ้ย ไล่สายอุ้ย อุ้ยถึกแล้ว นี่
โอ้ยผู้ใดสิเป็นบ้าขายเกิบข้างเดียว เจ้าก็สมาสร้างเบ้าแต่หิเนี่ย
อ้าวเฮียก็ลองเป็นบ้าขายมึงก็ได้ตัว <laughs>
บ่ตลกเว้ย เล่นบ่ผ่าน หาฟังแนวอื่นดีกว่า นี่ เออจังสีได้ไหมมาจึงม้วน ครับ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 
โอ้ย พอมึงตายจี ไม่ เหี้ยนี่ไหม
น่ายเด้ บ่จักแนวมันม้วน
โอ้ยหามึงเอ้ย